สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแร่งๆเนาะพี่น้องเมื่อนีส่อคำกมาหาหน่อไไหมน้องพี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้นี่อากาศหนาวหนาวได้พี่น้องเอ้ส่อคำกะร่มกะแห้งมาแห้งบ้านส่อคำน้ะพี่น้องตอนแรงๆมาแห้งหนาวนะโซงนี่กะหนาวแล้วเมื่อนีกมาหาหน่อไหมกับเสาตู้นเลยพี่น้องเอ้หักกันมาหานอไหมยามแรงเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยน้ะพี่น้อง ว่าสาค้ำกับสาตูนสิได้หน่อไม้อยู่บนมือนี้เดเนาะพี่น้องสาตูนก,กันกะกนะจะไปดีพี่น้องพากันมาหาหน่อไม้มือนี้หาหน่อไม้พี่น้องเลยห้ากระซิมาหาแถวนี่แล้วเนาะพี่น้องนี่แถวกอแคมน้องซัสเสาคาำนี่แหละ<อ>จักะมีหรือบอแล้วเนาะเหน่ง<อ>น้อยกเอาประตูถนัดน้อยแต่ฉันได้ตัวนี้ฉยเอาไหมฮักเอาไม่ซะผู้ผู้ทางหน้ากระตูนทางผู้ เห็นปะตีชี้มาหาบางข้างนี่ตีชี้มาหาข้างนี่ป่ะอืออ่หนูไม่บงกระมีได้ตูนนี่เด้หนูไม่บงกระน้อมันนี่นะน้องเนี่ยห่วยเงินแดงได้สองสามน่นี่เด็กพี่น้องเออมาก่อนนี่เด้แทงตัวได้เซอร์ได้ตูนตัวหาลงมืงล่ะหนูไม่บงน่ะได้ เจ้ามีบปะตูนี่เด็กพี่น้องอนะมือสักนิ้วเล็บกะใบมะกอกอย่างนี้แล้วเนาะมีบ่เห็นอยู่ประตู้อเอ้ส่วนลายหากหาน่อยไหมคุณบ้านเนาะพี่น้องซูงนงไม่บงดิค่ะโอ้เด็กหน้าโด่งมันพี่น้องน,นี่นี่นี่เด็น่าน่าด็ด่งมึงนี่น่า อยู่แต่ทดโนนเออเห็นนะพ่ตัวมทังเอานีกคนเนี่ยนี่ดิจำเอาคนเด้อตังมันก็มียู่ยามนี่กะนี่ผีาหยเฟซติยาว่าป่าบอนนะนมันซุ้มได้เหรอมั เด็กพ yeah, so mm ี hmm. yeah, ่น yeah, ้องตรงนื้เติบ์บักพอได้หมดบอกกันหมดเท่าไหร่แล้วเะยังไปทางนั้นเนาะเกลี่ยไปทางนั้นเถอะโกกมาหนาวได้พี่น้องเยัยมีท่านได้เป็นว่าจ้ะยังหาแถวอันขั้นนองก่อนนะพี่น้องแล้วจังลงหาแถวลุ้ม ลมแห้งแห้งได้พี่น้องเงอ้ยเพนอยู่บ่ตูนเป็นตาลาม่เนาะบ่อนทางได้เฮ้ยนาขนาสามแนงนูสามแนงได้นี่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 น้อยฝนวะ,ะต้มน้ำอาบบ่อโตติดเสื้อมีดิต้มได้ ซุงนี่มีต่อาบน้ำได้ได้เหอได้ไม่ัดอุ่นได้ตุ้นเอ้ยนี่เดลยพี่น้องอือสองแมงนี่นะอือซุ้งนี่กระแตบ่ะนี่เด้เหยื่อนี่นะอือนี่มีเนาะอือน่ะแต่เหยืปะนะ ยืนลายอยู่พี่น้องเออหนไม้ก็พอได้อดยูย่ไงเงี้ยน้อยจะเอาอืมเฮ้ยไปป๊บหากีสาวข้ามกับสิไปหาเบื้องก่อนนะน้องพี่น้องคือละมีทันโกนี่น้องไม่แบบไม่เห็นดิอันนี้ก็แคมปน้องคือเก้าเนาะพี่น้องเดหาเบื้องหนูไม้ก่อนนี่เด็บพี่น้องมีอยู่ได้นี่นะเอาเลย นี่มีตะแนงเนาะนพอดีแกงเลย่ะนะพี่นอ้องนี่โซ่ลายมันกะงมไม่ได้ปดดดดนะไปเลยได้ดูได้หอยดิเด๋ดๆแถวนี้กะเนาะสามแนงตู้เลยมหา,หาเบิ้งผดเห็นพอไรอยู่ได้แถวนีก้กะน่าเชเ่าได้ลายได้แล้วปะ อืมหลายเติบแล้วเนาะเติบหอกแกงแล้วไปทางเลยโอ้นี้บ่เออ,อเด็กทีน้อไปคือแดดแดดแดดมือนี้ว่านี่แหงหนาวนาะตูนมือนี้แดดแดดว่านี่ตั้งลมอมลม,มลลตรงน,นี้นะตีชวนหญ้าลมตีชวนหญ้าลมนะเ,เออมือมือว่านมือซื่อเนาะลมแห้งงาไม้นะคะ แถวบ้านพุ่นอดไม้ย่ามเดิสูงนะเฮ้ยอืมล่่หาล้องอน่อกิลงไปจนสุดแต่ละเทอมันก็มีฮอดจ้ะเธอจนสุดคุณนันนะเฮ้ยตึงยันพูเราก็ยันขี้ค้านลงเพอหามันไกลได้ดิโย่จะบ่สลาบ เด้สีฮอดแหละเนาะพี่น้องก่อนนี่กนะนตูนถือคู่กับเซมสุขันถือแต่เซมเนาะเพราะว่าเซอร์น้ำเดียวเดอ้อ่อนได้แถวนี้หน้าตงง่อไม้เหรอกับพี่น้อง พูดกับปูอ้าตื่นน้อยน่ะพี่น้องน่ะกัะปูกนะกับปูอืมิคุ้งเลยปะได้สิถือคู่หาเบืงแถวก่อนนี่น้อพี่น้องซิมี่อยู่บ่หน่อไม้นี่เห็นตะบอลเขาเอาได้ตุนเอ้ยมิมี่จ้ะเหียนี่มันมันว่าเลยกับมันบวซุ้มเนาะ มันบวซซูมไปทางพุ้นแล้วพี่น่้ยบันบมีช้ำบาได้จากไหนบาได้จากไหนม้อม่บงสิเจนบะม,มี่มีเล่เฮยมาบางังทางพี่ละได้ตู้นอเต็กสะ เ้มาม้าละอันนี้แถวน้องไม่บงนะพี่น้องกบงอบงบังกอนี่กนออกบงนี่อันนี้สายหย้อยนะพี่น้องสายหย้อยลงพุ่ดและลงลุม่ม เพิ่งหาเพิ่งน้องไม่บงก่อนซิมี่อยู่บ่โอ้ยิริมี่พี่น้องเออเห็นบ่เฮ้เห็นนี่นะเออคนเห็นแดงเยอะเได้พี่น้องฮะมาได้ดีกับบานได้อยู่ไม่เพรียงบานน้องเฮยหยานนี่ก็พอได้กินพอได้กลิ่นได้ยามีดไปทำงานไปได้

มามงนะพี่น้อยนี่ก็กพักเนื้อหนึ่งอ,อ,นะอันนี้ก็น้ำสร้างกินเนาะพี่น้องสร้างน้ำกินอยู่ให้อยู่หน้าฮะน่ะมีแต่เบอร์ไม้ไเบอร์ไม้ล่นซะ ตะข้ากับมาตักนี่แ่ละจินเนาะแต่ละมื้อนะมานะให้มาน่าเฮ็ดโฮไว้ยันโง่เฮายันโง่ยันควายเฮาอ่นนะก็เลยเฮ็ดโฮไว่าน้ำจ้างกันเลยใส่ยุได้สามแง่งมากก่อนพี่น้องเห็นยุบอกเคยตูนทั้งนะตัวสีซับบออ่ะเซม มา,มาเบิ่งสาูุนเห็นเนาะพี่น้องคุณเห็นอยู่ม่องนี่แหะเท่านี้บ่คยเดี๋นี้นึงด้อโอ้เห็นแล้วพี่น,อน้องปุ๊บนเฮน้ Trông nhớ ở đây luôn nó thôi Nhớ tơ phì nó ở, you know <laughs> ở buồn à <laughs> Nhang lọ lùng lùng nè phì Nhang lèng là lại khó ngồi xẹp xẹo phì nó เมนี่ปตู้นอือันนี้เมนบอลชาวคำมาเมนมะเก่อเนาะพี่น้องเด้อ ในบ้านท่านน่ะตูนมีอยู่บนแถวนี้บ่มีช้ำก่อนี่บ่มีเนาะม,มันแห้งแต่แฉกก่อนนี่นะอันตอนนี้ก็มาหอดแถวมดแล้วเนาะพี่น้องมาหอดนี่กะซุดมดแล้วก่อนไม้ก็มดเท่านี้ละก่อนสุดท้ายแล้วเนาะตูนอันกะย่างไปพี่กระแมน่นบ้านหนุงก,กึมเนาะพี่น้อง ความไปทางนี้กะอันนั้นก็ไม่น่าแต่เราเกือบสองสามเท่งนะกะคือเย่เมืองนอไม้เนาะพี่น้องตอนนี้กะซิเมอร์เท่งแหละค้ำเดลแล่นน่ะนะกับฮากะคูโกแล้วเนาะแถวหน้าเสาค้ำกะบนี่ก็ได้ลายเติบน้อยเยือก็ได้สองได้ได้สองนี่กระปูก็ได้ตัวหนึ่งสตูนคุดดิพี่น้องนี่ลายเติบพ่อแกงนะพี่น้อง,องดิ แค่ห้ากระซีได้มือแหละมาดินี่กะสีคํามๆเลยน้อพี่น้องหานไม,ม้กะมดคู่คู่ก่อแล้วน้าตูนาบานมดคู่บอนแล้วเด็กสาตูนกะแลลวสำหรับคลิปนี้กบพ่อสำนี้ก่อนน้อพี่น้องต่อไปกะฝากดไลค์กดติดตามสาข้ามนเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาขําเฮ็ดคลิปในต่อต่อไปแลลวพบกันใหม่ในคลิปหน้าน้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ บายบาย